วันนี้เราก็เลยอยากเห็นความผูกพันว่าแต่ละวันเวลาครูจะดูแลพี่ลำยองต้องพาไปไหนบ้าง อ้า
เก็บเก็บเก็บสูงมันสูง
เหมือนกับในหนังเลยอ่ะที่พี่
เก็บ เก็บ
ช้างพ่นน้ำนี่ของจริงนะเนี่ย ช้างอยู่ไหน อุ้ยเสียงดัง <laughs> คุณผู้ชมลุยตามหนังวันนี้นะคะเราจะพามาลุยทำกิจกรรมตามภาพยนตร์คุณผู้ชมค่ะภาพยนตร์ที่ทำก็คือ ต้มยำกุ้งสองคุณผู้ชม เป็นเรื่องราวการตามหาช้างนะคะส่วนฉากที่เราจะไปตามนั้นเป็นอะไรลองไปดูกันเลยค่ะ
เร็วขอหน้าขอหน้า ขอหน้าขอหน้า
จงหิวและโง่เสมอครับจำไว้
คุณผู้ชมค่ะที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นความผูกพันระหว่างพระเอกแล้วก็ช้างคุณผู้ชมบอกเลยว่ารักกันเหมือนคนในครอบครัววันนี้นะคะลุยตามหนังของเรานะคะก็เลยจะพามารู้จักกับคนที่เขาเหมือนกับจาพนมเลยค่ะคุณผู้ชมใช้ชีวิตแบบผูกพันกับช้างเลี้ยงเหมือนกันรักเหมือนลูกคุณผู้ชมนี่ก็คือพี่ลำยองและครูยงค่ะครูขาสวัสดีค่ะผูกพันกันมากี่ปีแล้วคะครูขา
ตั้งแต่เล็กๆดูแล
อยู่ๆครูมาดูแลกันยังไงคะ
ก็มันเป็นช้างมรดกตกทอด
อ๋อ
ช้างปู่ย่าตาทวดครับ
วันนี้เราก็เลยอยากเห็นความผูกพันว่าแต่ละวันเวลาครูจะดูแลพี่ลำยองต้องพาไปไหนบ้างก็จะขออนุญาตครูให้สอนมาเป็นควานช้างด้วยค่ะครู
ครับผมครับ
อยากจะสนุกก็ต้องดูลุยตามหนังวันนี้ค่ะคุณผู้ชมอ่ะไปเราขึ้นเลยได้ไหมคะครู
ครับ ขึ้นเลยครับเอาขาเหยียบขาซ้ายเหยียบครับผม
รู้ไหม แต่อีกอย่างหนึ่ง
ไปใจเออ
อย่าเพิ่งหนีบขา
ฮะ
เอาละค่ะวันนี้ปัดต้องรับบทเป็นควานช้างก็จะต้องสนิทสนมกับพี่ลำยองให้ได้เหมือนกับญาติคนหนึ่งเลยค่ะไม่ว่าจะต้องพาเดินพาไปหาอาหารพาไปอาบน้ำเอาใจช่วยปัดด้วยแล้วกันนะคะว่าภารกิจนี้จะรอดหรือเปล่าค่ะคุณผู้ชม
เสียง เสียงบนเสียง
พ่นนี้
เสียง ไม่ร้องแล้ว
ไป
มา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 
เฮ้อ
มาเฮ้อ
เฮ้อ ทีเนี้ยเรามาถึงจุดที่ครูนะคะบอกว่าเขาคุยกันรู้เรื่องระหว่างคนกับช้างเหมือนกับนี่คือสหายยงและนี่คือสหายช้างคุณผู้ชมเขาก็จะคุยกันรู้เรื่องทีเนี้ยครูจะโชว์อะไรให้เราดูคะวันนี้
ครับ ครับ ให้เก็บตะขอให้ครับ
เก็บตะขออ่ะเก็บยังไง
เก็บลำยง
เก็บ
เก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บชุน
อ่ะเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วอ่ะเก็บ
ชุน
โอ้ย
หนูรับมาเลยก็ได้เก็บชุน
รับเหรอ พี่ลำยองตรงเอาตรงด้ามได้ไหม
ปะถอย
ขอเฮ้ยให้ด้วยเห็นไหมคุณผู้ชมทำอะไรอีกคะครูถ้านอกเหนือจากเวลาเก็บของให้
เออ เออ บอกให้นอนลงก็ได้นั่งลงเก็บ
นอนลง อ้า
เก็บเก็บเก็บ
พ่นทุกอย่างออกมาให้น้องไม่ได
เก็บ เก็บนั่งลง้เก็บเก็บดีๆเก็บ
เห็นเปล่าดูนะดูนะ
รวมเก็บ
อ้า
เก็บ
เป็นแบบนี
เก็บ้ เออ
แน่นอนเลย ดูสิน่ารักไหมเหมือนกับในหนังเลยอ่ะที่พี่ตาสื่อสารกับช้างได้
เก็บมา เก็บ เก็บ เก็บเก็บ
อ่ะดูสิ
เก็บ
ทันหรือเปล่าพี่ลำยอง
เอา รวมนิ่งเอา
เก่งมาก
มาวันนี้หนูมานั่งตรงนี้ก็ได้เออ ถ่ายรูปนั่งลงเอา เอานิ่งเอา
นี่
ยกงวงได้บนลำยงสูงบนสูง้
วู
สูงบนสูง้
วู
สูง สูง
ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณ
เอาพี่ปะเอาพี่ปะ
ว้าย จะแกล้งอ่ะ
อย่าแกล้งอย่าแกล้งเขาเฮ้อ
หลังจากโชว์เสร็จเรียบร้อยแล้วดูพี่ลำยองดูเหนื่อยมากเดี๋ยวให้อาบน้ำหน่อยอาบน้ำไหม
เสียง
ไปเดี๋ยวพาไปอาบน้ำดีกว่า
เห็นตอนนี้แล้วพี่ลำยองคงจะเหนื่อยแย่แล้วค่ะ ครูบอกว่าได้เวลาพาพี่ลำยองเขาไปอาบน้ำแล้ว ตามไปอาบน้ำให้พี่ลำยองกันดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นไปไม่ได้ครู
เอา
คุณผู้ชมคะวันนี้ปัดได้มาใช้ชีวิตอยู่กับพี่ลำยองและครูยมทั้งวัน รู้สึกได้เลยค่ะว่าช้างกับเรานั้นมีความรู้สึกเข้าถึงกันได้จริงๆนะคะ ขณะใช้เวลาด้วยกันไม่นานก็ยังผูกพันกันแบบนี้เลยค่ะ เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่ตอนนี้ จะต้องมีอย่างน้อยสักคนแน่ๆที่หลงรักพี่ลำยองเหมือนกับปัดค่ะ
รับรู้ได้เลยระหว่างครูยงแล้วก็พี่ลำยองเขามีความผูกพันกันมากจริงๆเหมือนกับในภาพยนตร์เรื่องต้มยำกุ้งสองเลยคุณผู้ชมครูขาถามนิดนึงว่าครูกับพี่ลำยองครูคิดว่าครูจะดูแลกันไป
ครับ
ถึงเมื่อไหร่อะคะ
ครับดูแลไปจนว่าตัวใครจะเสียก่อนใครแค่นั้นแหละ
โอ้กันดูแลกันจนวาระสุดท้ายจริงๆนะนี่คือความผูกพัน
วาระสุดท้ายครับผมความผูกพันครับ
ผูกพันมากรักเหมือนแบบถ้าเราเปรียบเทียบกับคนในครอบครัวพี่ลำยองเหมือนกับใครคะในครอบครัว
ครับเหมือนกับน้องน้องสาวครับผม
อ๋อ
ครับรักกันมาก
รักกันมากแล้วก็เชื่อว่าพี่ลำยองรักครูยงมากเหมือนกันนี่แหละค่ะคือส่วนหนึ่งของความผูกพันระหว่างคนกับช้างถ้าคุณผู้ชมอยากเห็นเต็มๆเลยนะคะสามารถไปรับชมได้ทาง
ขนาด ครับ ครับผม
True โฟร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ กับภาพยนตร์เรื่องต้มยำกุ้งสองค่ะคุณผู้ชมอ่ะพี่ลำยอง
เสียงหน่อย
หมดเวลาแล้วเร็วลาคุณผู้ชมไปพร้อมกัน
เสียงบนเสียง
ลุยตามหนังค่ะสวัสดีค่ะ
เสียงเสียง เสียง เสียงหน่อยเอาเสียง เสียง
เหมือนไก่ขันมาลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายขอบคุณครูค่ะขอบคุณพี่ลำยองค่ะ
ครับครับขอบคุณครับผม